คุณอะไรนามสกุลที่ชอบมานะ
รัฐมนตรีศักดิ์สยาม
อ่านั่นแหละ
เป็นประธานฝ่ายคารวะ
คราวที่แล้วทอดทอดกฐินได้ตั้งเจ็ดล้านวาย
นั่นแหละก็คนนี้แหละศักดิ์สยาม
ลงแปดล้านว้าเราก็ถินเพียบเลยจัดก่อน
ก็ศักดิ์สยามก็มาห้าล้านแล้ว
มีประ ประวัติศาสตร์เลยไม่เคยมีเลยครับของผมเต็มที่ก็สามของผมเต็มที่ก็สามล้านถ้าเคย
อันนี้ได้เท่าไหร่ ปีแล้วพี่ยุพินมากได้เท่าไหร่
ขายสามล้านครับ
โอ้เยอะนะ
แล้วได้สามล้านก็มีอ่าคุณที่พินพิมพ์รอดเขาล้านหนึ่งแล้วก็คุณโยมบุญส่งอมรวิจิตรล้านหนึ่งแล้วก็หาเรียรายได้ประมาณล้านหนึ่งผมแล้วก็สามล้านแต่ผมก็ทำนี่ไงโยมที่เห็น
โอ้เยอะกว่า
ฝน
ติดอีฝนแน่ ใจมาแล้วนะ
จะบอกผู้ใหญ่ว่าน้ำเปล่าผู้ใหญ่ต้องทำใจกับพี่นะเพราะว่าปกติเนี่ยเที่ยวที่สิบเอ็ดเนี่ยมันไม่น่าจะฝนนะมันได้ผลเนี่ย
ก็มันมีพรมน้ำมนต์ให้พร้อม
แปดสิบครับ
ลงเลยเดี๋ยวก็จะไปที่อื่นอีกนะ
อันเดียวได้เลย
พรมน้ำมนต์ให้พร้อม
นะ
นะพี่ตินะ
เดี๋ยวลงไว้นี่ก่อนเลยเดี๋ยวผมก็อยากขยายไปเก็บเอง
พระอาจารย์จะเอากันเขาบอก
ฮะเอาลงที่นี่เลย
ใช่
ใช่ครับผมช่วยลง
แล้วเดี๋ยวจะไปวัดเตาถ่านค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปที่อื่นต่ออีกลงสวนก็ตลอด
ค่ะ บอกเขาแล้ว
แล้วเดี๋ยวเย็นๆนะ
มันบอกว่าป้า
บุญใหญ่บุญใหญ่
มึงมึงมาตั้งนานแล้วทำไมถึงจะอู้ไม่พูดนะแต่มันพูดแบบไกลๆอ่ะ
ฮะ
วิดีโอ
ก็ผมอยู่หลังรถเนี่ย
วิดีโอ
วิดีโอ
ตอนเนี้ย
วิดีโอ
ใช่
ให้ไว้ให้ไว้เท่าไหร่ยี่สิบไว้เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบครับอารมณ์ที่นี่สามสิบหลวงพ่อ
เราผ่านยี่สิบค่ะ
เตาถ่านยี่สิบ
เราผ่านเพิ่งจะลงไปยังเหลืออยู่เยอะค่ะ หนูก็เลยให้เราผ่านแค่ยี่สิบเดี๋ยวไปวัดอาจารย์ส่งสามสิบ
วันนี้บุญใหญ่
ครับบุญใหญ่บุญใหญ่
วันนี้เราก็ร่วมกับทนายตั้มนะครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
ร่วมกันซื้อโรง
ถวาย
แปดสิบแปดสิบใบนะครับ เราจะมาบริจาควัดเขาคันธมาศสามสิบ
ครับ
แล้วก็จะไปวัดเตาถ่านยี่สิบ
ครับ
วัดป่ายุบอีกสามสิบนะครับเราก็ร่วมกันช่วยกันออกตังค์
ครับผม ครับผม อนุโมทนาบุญด้วยครับผมพิติ
ช่วย คนยากคนจนนะครับตอนนี้โควิดก็เนาะอะไรอะไรมันก็เดือดร้อนไปหมดอะเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ก็ช่วยกันสาธุครับ
ครับผม
ไม่สนใจมีอะไรช่วยแล้วกัน
เออ เนี่ยถ้าถ้าถ้าทั้งหมดเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยนะ เออ
โอเคครับ
ครับครับ
มาถ่ายรูปกันพระอาจารย์ให้มาถ่ายรูป
หลวงพ่อไปถวายก่อน
ติดีๆนะคะพี่รองเท้าพี่อะ
มาถ่ายรูป มาถ่ายรูป
แข็งแรง
เดี๋ยวต้อง
เออยังเจ๋วอยู่ยังเจ๋วอยู่พี่
เอามาถวายก่อนแล้ว
มาถวาย
ข้างบนไม่เคยเอาผมจะเอาอยู่ เขาก็เคยมานะ
ถ้าเรามีรถจะไปเอาน่ะเราไม่ไปเสียอะไรเลยเสียแต่ค่าค่าน้ำมันรถเติมเฉยๆเลย
แต่เขามีตลอด
มีตลอดแต่เราไปบอกท่านไว้ให้รวมให้แปดสิบเราไม่ได้รวมมูลนิธิอ่ะ
ไหนพ่อเรียก
มูลนิธิน่ะเขาอ่ะจะมาเอาทีละยี่สิบสามสิบใบ
ที่
มูลนิธิทุกมูลนิธิน่ะ
ทั่วประเทศ
แล้วแต่ว่าเขาอยู่ใกล้นะเขารู้จักเขาก็จะไปเอา
แปดสิบ ยังไหม
ฮะ
พระ ได้แปดสิบใบ
ตกใบ
ใจเย็นพี่ไม่มีคู่
ก็รอเดี๋ยวให้ลูกน้องมาสองคนเนี่ย ได้เลี้ยวขวาดีกว่า
เดี๋ยวขวาดีกว่า
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ้นไฟแดงเลี้ยวขวาแล้วก็ซ้ายยาว.